ดูดวงชาวราศีเมษครับผมพ้นวันที่5ครับพฤศจิกา ครับเจอคนน่ารังเกียจมาก ครับผมวันนี้คุณเจอแล้วหรือยัง ครับผม ถ้าดีอย่าเจอเลยดีกว่าครับผมอย่าเจอเลยดีกว่าครับผมคนแบบนี้ไม่เอาไม่คบ ครับผมแต่ว่าถ้าเชื่อตามไพ่หมอซัน โดนแน่แน่จัดหนักจัดเต็มก่อนอื่นขออนุญาตขายของก่อน อาจารย์ขายของก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขายของก่อน พูดไปก็ขำไป ขายของ พระปางสะดุ้งมารปางปราบมารครับผมหมอซันก็แนะนำนะ ผมสำหรับใครบางคนนะเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมเอาของดีมาให้ไม่เชื่ออาจารย์ พออาจารย์แป๊บนึงดิอย่าค่อยดูดวงบางคนเร่งรีบไงพิมพ์มาอาจารย์ดูเร็วๆผมจะรีบฟัง <laughs> ดวงชะตาแป๊บนึงให้อาจารย์ขายของก่อนดิ ใจเย็นดิ ข้าวจานละ70 บาทแล้วนะเว้ย <laughs> ไม่อาจารย์กินขนมอร่อยๆเลยอ่ะบัวลอยอ่ะ ร้านอาม่าโคตรอร่อยเลย <laughs> อาจารย์จะกินทุกวันก็ต้องไอ้นี่เลยอุดหนุนอาจารย์ก่อนเลย250 บาทส่งฟรีครับผมเหรียญเก่านะบอกไว้ก่อนนะเหรียญเก่านะ ครับผมนะ250 บาท นะครับผมส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่4289เหรียญแก้กรรมเขาเรียกกันอย่างนี้แต่จริงๆเขาคือพระปางสะดุ้งมาร อาจารย์แนะนำให้พกติดตัวไว้ ครับผมถ้าโชคลาภอาจารย์แนะนำนี่ พระเจ้าสัว ครับผม องค์ละ150 บาทส่งฟรี นะครับทักไลน์มาเจ้าสัวเห็นหรือเปล่าครับ ขายของก่อนนะครับด้านหลังเขียนชื่อวัดด้านหลังเป็นยันตีนะสิงเห ครับ150 บาท อันนี้250 บาททักไลน์มา นะจ๊ะโอเคมาดูดวงกันได้ <laughs> ให้อาจารย์ขายของก่อนดิ ครับผม โชคชะตาบุญกุศลวาสนามาดูกันตำแหน่งดวงชะตาเป็นไง ตำแหน่งดวงชะตาท่านจะเจอคนน่ารังเกียจ ครับผมคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตา ต่อสู้ ครับผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจอคนประเภทนี้ น่าเบื่อไหม ชีวิตนี้โคตรทุกข์ แต่จริงๆเราต้องพูดอย่างนี้นะ เราต้องพูดอย่างนี้ว่าชีวิตเนี่ยโคตรทุกข์รู้ตามสัจธรรมก่อน นะครับหลักคำสั่งสอนก่อนมันทุกข์กันทุกคนนะ เอาคิดอย่างนี้ก่อนเอาแต่ว่าเราเสริมให้ตัวเองมีความสุขได้ไหมเราก็ยิ้มหวาน เอายิ้มหวานไปเรื่อยกับชีวิตเจอเรื่องทุกข์เราก็ยิ้มเจอคนแบบนี้เราก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มกับทุกคนอ่ะนะผมเจอคนนี้โอ้ เป็นอะไรมากวะเนี่ย โอ้เราก็ยิ้ม จะแทรกคิวเชิญครับเชิญแทรกคิวครับเอาที่สบายใจครับเราก็ยิ้มกับชีวิตมันก็มีความสุขดี แต่วันนี้หมอซันขอทำนายว่าคุณจะเจอคนน่ารังเกียจ ครับผมพอเจอคนน่ารังเกียจคุณก็ปล่อย ครับผมแต่ว่าถ้าปล่อยมากไปมันจะเป็นโรคซึมเศร้า ครับผมแซงคิวอะไรก็แซงคิวอะไรก็ชั้นอะไรก็ชั้นอีกแล้วเห็นฉันอ่อนแอหรือยังไง นะอะไรก็ฉันอะไรก็จะมาต่อยกับฉันแต่ถ้าเป็นผู้ชายจะโดนแบบนี้ ผู้หญิงไม่เจอหรอก ผู้หญิงจะไม่เข้าใจผู้ชาย ผู้ชายนะ อภิสิทธิ์พิเศษสำหรับผู้ชายไม่มี ในโลกนี้ถ้าคุณเกิดมาเป็นผู้ชายคุณจะเข้าใจทันที ครับผมเจอต่อยกันบ้างเอาเปล่า นี่คือผู้ชาย ครับผมผู้หญิงก็ไม่เข้าใจผู้หญิงจะสวยน่ารักไงเชิญนั่งนะถ้าสวยน้อยหน่อยก็ยังมีคนเอาใจ แต่ผู้ชายไม่มีเอาใจต่อให้เองหล่อแค่ไหนไม่โน่น โน่นโน่นไปวิดพื้น100 ที โดนเล่นตลอดนะผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณจะเจอใครบางคนเข้ามาจัดหนักจัดเต็มหรือว่าเรียกคนน่ารังเกียจ ในดวงชะตา เปิดไพ่ก่อนโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอคนน่ารังเกียจหรือว่าเจออะไรบางอย่าง ครับผมจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาท่านก็ต้องพึ่งสายยานทวยเทพของท่าน The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพท่านก็ต้องรู้ว่าทวยเทพของท่านคือองค์ใด แต่ถ้าให้หมอซันทำนายโดยรวมท่านต้องเข้าใจก่อนนะ ทำนายโดยรวมคือครอบจักรวาล ครอบจักรวาล ของราศีเนี่ย หมอซันก็จะบอกว่าอะไรครับผมองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่มาเรียพระแม่กาลีพระนเรศวรมหาราชพระปิยมหาราชเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ครับผมเพราะฉะนั้นโดยรวม ครับผมสายยานพระมหากษัตริย์สายยานทวยเทพคือพระ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรองค์พ่อร5เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับผมเราก็ต้องมีที่พึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา The Magic เชี่ยวสำคัญมากในดวงชะตา ครับผมเพราะฉะนั้นท่านเป็นชาวพุทธท่านไม่มีไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะ ครับผมถ้าเป็นอาจารย์สิงแสฮวงจุ้ยเขาไอ้นี่ทันทีนะ เอ็งไม่มีอะไรเลยเหรอ สิงแสก็จะบอกว่าตายเลี้ยว ปีชงเลี้ยวเทวดาบนสวรรค์อีกลับสวรรค์ไม่กระมวลเลี้ยว อับส่งเจ้าขึ้นสวรรค์เลี้ยว ครับผมดวงชะตาเองชีช้ำกระหล่ำปีละทีเนี้ยผมเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะบอกไว้ก่อนนะดวงชะตาท่านเจอคนที่รังเกียจและไม่มีทวยเทพที่คุ้มครองท่านก็รีบหาทวยเทพ ครับผมถ้าเป็นคนไทยก็องค์พ่อพระพิฆเนศโอมศรีคเนศยานามาโอมศรีคเนศยานามาโอมศรีคเนศยามาฮะ ครับผมสวดกันหน้าดูเลยคนไทยเขาจะนะคนไทยก็จะองค์พ่อพระพิฆเนศช่วยลูกด้วยขอให้ลูกสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จ ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆแต่ละคนไม่เหมือนกันท่านก็ต้องดูทวยเทพของท่าน ในเมื่อในดวงชะตาเจอแต่คนในลักษณะนี้ท่านต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับผมท่านจะมานั่งห่อเหี่ยวท้อแท้ไม่ได้ยิ่งฟังคลิปหมอซันหมอซันจะเสริมพลังให้กับคุณ ครับผม10ไม้เท้าเกิดขึ้นแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ครับทุกวันนี้มันหนักไหมหนักนะ หนักเจ็บปวดรวดร้าวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดัง อัศวินขี่ม้าถือดาบปัดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ท่านก็ต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ไม่กลัวใครหน้าไหน มันต้องแบบนี้ ครับผมมันต้องแบบนี้ครับผมแล้วเราก็เสริมดวงชะตาด้วยวัตถุมงคลเครื่องรางตามที่ครูบาอาจารย์มอบเอาไว้ให้เขาเรียกสมบัติพ่อมอบให้ นะครับสมบัติพ่อมอบให้ใครบอกว่าไม่ต้องมีหรอกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลน่ะไม่ต้องมีหรอก เรื่องของคุณ <laughs> ไม่มีเรามีที่พึ่งของเราหลวงปู่ฤาษีดำท่านก็กล่าวไว้แล้วลูกศิษย์ท่านเคยถามผมจะทำยังไงถ้ามีสิ่งเหล่านี้เข้ามาหลวงปู่ก็บอกว่าในย่ามของเองอะ ในย่ามอะตั้งแต่นั้นลูกศิษย์กันใส่พระเต็มคอเลย ครับผมแล้วแต่ว่าใครบางคนไม่ต้องการให้เห็นท่านก็หาอะไรบางอย่างที่มาแก้ตรงนี้ได้ มาทดแทนได้ช่วยเหลือได้อย่างเช่นอะไรครับปีเสีย ครับผมปีเสียอย่างเช่นกิเลนหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร สัตว์แห่งสวงสวรรค์ หมอซันเรียกไม่ถูก จำไม่ได้ สิงห์นะครับสิงห์ เราสิงห์บ้างนะครับ พญาหมูเขี้ยวตันบ้างนะครับผมถ้าเป็นเข้าไปในป่าเขาก็ต้องมีพญาหมูเขี้ยวตัน ป้องกันสิ่งเหล่านี้มันมีตั้งแต่โบราณโบราณเราเอามาช่วยได้ ครับผมเอามาช่วยดวงชะตาเราได้อย่าไปคิดว่ามันไม่จริงไม่จริงไม่จริงโบราณโบราณรุ่นปู่รุ่นย่าเขาจะมีไว้เพื่อ เข้าป่าเข้าเขาเข้ามีไว้เพื่อ ครับผมเข้ามาพูดอาเพศต่างๆมันเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เอาจริงไม่จริงไม่รู้ใส่แถมคอไว้ก่อน แต่หลวงปู่ไม่เชื่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์เราไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็เสร็จแล้วนะวิจิกิจฉาเกิดขึ้นสงสัยอยู่ตรงนั้น ครับผมโชคชะตาของท่านจะได้รับเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีเด็กน้อยจะนำพามาให้ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง จังหวะดีๆเข้ามาในดวงชะตาแล้วจะรออะไรล่ะ ครับผมก็รวยสิครับ รวยรวยรวย นะผมรวยรวยรวยนะผมหมอซันเชียร์อย่างเดียวนะลูกดวงหมอซันนะ เอ็งเอาไปเลยท่านเอาไปเลย พลังใจเต็มเปี่ยม เพราะอะไรเพราะหมอซันหนึ่งครับผมจากการประสบการณ์เป็นหมอดูมาเนี่ย นะครับผม ดวงชะตาเนี่ยมันพลิกได้ครับผมจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ครูบาอาจารย์สอนมาเลย ครับท่านดวงตกอยู่ท่านก็พลิกจากดวงดีขึ้นมาไปทำบุญไง ไปปล่อยปลาหมอดูไปปล่อยปลาปล่อยปลาตามอายุเลย ปล่อยปลาตามอายุเลยถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลือง5 นิ้วพระไตรจีวร แล้วผมดวงเปิดครูบาอาจารย์บอกถูกต้องแล้วโยม นี่แหละวิธีแก้กรรมของเรา บอกแก้ไม่ได้หรอกกรรมอะนะครับเอาจริงๆว่าแก้ได้ วิ่งหนี ครับครูบาอาจารย์ก็สอนมาแล้ว ครับผมขอให้กรรมอันใดอย่าตามเราทัน เหยียบมันเอาไว้เลย พุทธสังมิพุทธสังมิพุทธสังมิ เหยียบเกาะเพชรกำแพงแก้วล้อมรอบตัวข้าพเจ้า เล่นคาถาเวทมนต์เลย นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากจากดวงชะตาถ้าท่านเป็น FC ช่องหมอซันท่านก็ต้อง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะครับผมมันไม่มีวิธีแก้ครับผมตอนดวงร่วงนะ หาวิธีแก้ไม่ได้บางคนปิดขังตัวเองไว้ในบ้านติดยันรอบบ้านนะ ครับผมถ้าเป็นหมอดูนี่รู้เปิดการเสี่ยงทายหรือว่าการยกช้าง หรือว่าอะไรบางอย่างนับจำนวนอายุ เอาบางคนนับอายุจำนวนอายุผมจะตายเมื่อไหร่วะ ขออธิษฐานจิตลองยกดูกี่ครั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ครั้ง พอเปิดมาปุ๊บรู้วันตายตัวเอง ปิดขังตัวเองปิดด้วยคาถาเวทมนต์ ท่านยมเข้ามาไม่ได้ อันนี้เป็นความเชื่อแล้วปิดไม่ได้ปิดไว้หมด บอกขอผมอยู่ต่อ ครับอธิษฐานจิตมีอยู่ในตำรา นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะผมมีจริงขอให้ดวงชะตาถูกกำหนดไว้หมดแล้วแต่เราปิดเราเปลี่ยนดวงได้ก็คือรับพลังบวกเพราะฉะนั้นหมอซันเน้นพลังบวกให้กับท่านอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแน่ ก็เปรียบเสมือนเทวดามาส่งมอบถ้วยทอง ครับผมและท่านก็เป็นเทวดา ครับแล้วทำไมหมอซันบอกคุณเป็นเทวดาก็คุณเป็นคนดีใช่ไหมล่ะ แล้วคุณลองสังเกตง่ายๆว่าคุณจะไปนรกหรือไปสวรรค์ ถ้าคุณไปนรกแน่นอนตอนนี้คุณนั่งด่าเขาอยู่ อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีด่ามัน เลวชั่ว ด่ามันอันนั้นคุณไปนรก เพราะว่าตอนเป็นมนุษย์คุณยังไปนรกเลย นรกคุณยังด่าเขาอยู่เลย ผมแต่ถ้าคุณมีแต่เมตตา ครับไม่มีแต่เมตตาไปช่วยทานให้คนนู้นให้คนนี้คุณเป็นเทวดา ถ้าคุณปฏิบัติกรรมฐานคุณไปชั้นพรหมขั้นต่ำ เห็นไหมครับผมมันชัดเจนตั้งแต่เป็นมนุษย์แล้วเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้วในดวงชะตาของคุณ แล้วผมไม่นานไม่ช้าเปิดไพ่ก่อน แล้วผม7ถ้วยทองคุณจะได้เจอทวยเทพเยอะแยะมากมาย นะครับทวยเทพสำคัญมาก ครับใครบอกเทพไม่สำคัญไอ้เลอะเทอะไอ้หมอซันบ้าไอ้เลอะเทอะทวยเทพไม่สำคัญ เอาที่สบายใจเอาเต็มที่เลย ครับผมอย่ามาฟังดวง ครับผมใครบอกทวยเทพไม่สำคัญมันไม่เชื่อเวียนว่ายตายเกิดเว้ย ครูบาอาจารย์สอนมาหลวงปู่ฤาษีลิงดำสอนมาเวียนว่ายตายเกิดเทวดาสวรรค์นรกมีจริงมันไม่เชื่อเว้ย ครับผมช่างมัน <laughs> ให้มันโง่ต่อไป ครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าเราเจอกันมาหมดแล้ว ครับผมในดวงชะตาคนดูดวงจะรู้กัน ครับผมวันๆหมอดูไม่ทำอะไรนั่งเสก โอมนะตันโตนะโมตันตีตันตีตันโตนะโมตันตันเสกกันอยู่ตรงนี้เลย <laughs> เสกคาถาเขียนยันครับผมเอ้นี่คือความเชื่อของหมอดูหมอดูก็นั่งเสกกันทั้งวันน่ะเสกเพื่ออะไรเพื่อปิดประตูนะผมปิดประตูสิ่งชั่วร้ายดูดวงก็ต้องมีอะไรบางอย่างเข้ามาเยอะแยะก็ปิดซะเลย พุทธสังมิพุทธสังมิปิดเกาะเพชรกำแพงแก้วล้อมรอบตัวข้าพเจ้าเลย ครับผมไม่ให้เข้ามา ครับผมก็ดูดวงเองดูดวงไปยุ่งกับชาวบ้านกันเยอะ <laughs> ก็นี่คือหมอดูครับผมแต่ตัวท่านดวงชะตาก็สำคัญ ถ้าท่านตกตำแหน่งแบบนี้ท่านก็ต้องอยู่กับใกล้คนน่ารังเกียจท่านก็ต้อง ปิดเป็นเหมือนกัน ครับผมคาถาครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อกวยก็มีคาถาปิด นะครับผมคาถาครูบาอาจารย์มีแล้วอย่างนี้ท่านก็ไม่มีจริงดิ จริงเอาคาถาพวกนี้เขาทดสอบกันมาหมดแล้วคาถากระต่ายวิ่งอย่างกระต่ายเลยคาถาหนุมานหานุเนนะหานุเนนะหานุเนนะกระโดดเป็นหนุมานเลยของขึ้น กลางแบบของมันไปแต่ท่าเหมือนตั๊กแตนถ้าเป็นหมอซันเหมือน ตั๊กแตน <laughs> เหมือนตั๊กแตน นะผมแต่ว่าถ้าคนมันดูรูปร่างล่ำสันหน่อยแบบดาราหล่อๆแบบณเดชน์อย่างเงี้ยแม่งล่ำใหญ่อย่างเงี้ยถ้าของเข้าก็ <laughs> แต่ถ้าเป็นเราเราเป็นตั๊กแตน กล้ามไม่มี ของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีจริงมันทดลองมากันหมดแล้วนะครับผมเพราะนั้นท่านจะได้ค้นพบเทวดาเยอะแยะมากมาย นะครับผมเข้ามาในดวงชะตาและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับดวงสุขสมหวังดังใจหมายสายดูดวงเรารู้อยู่แล้วเราเป็นมูเตลู เรารู้ว่าไหนของจริงของปลอม ครับเดี๋ยวนี้คนไทยไม่มีแบบสมัยก่อนแล้วไปแบบไม่รู้ว่าอันไหนของจริงของปลอม พูดออกมาก็รู้กันหมดแล้วอันนี้ของจริง อันนี้ของปลอมอันนี้หมอไพ่ ถ้าท่านคุยกับหมอไพ่ก็จะคุยแบบนี้ วันๆไม่ทำอะไรนั่งเสกยัน เขียนยันเขียนยัน ครับผมเขียนยันแล้วก็เป่า เหมือนกรรมฐานฝึกกรรมฐานก็ได้ดีนี่เป็นนะผมได้ดีตามครูบาอาจารย์สอน นะผมนั่งวันๆไม่ทำอะไรนั่งเสก พุทโธพุทโธเสกให้ไพ่ขลังกลัวไพ่ไม่แม่น <laughs> อย่าลูกค้าหาย โอ้เสกให้ไพ่ขลังแต่ว่าจะมีไพ่กองที่ขลังของหมอซันแต่ผมไม่ใช่กองนี้นะ อันนี้ไว้ดูทั่วไป ถ้าดูไม่ดูทั่วไปจับมันจะโดนอาถรรพ์เว้ย ผมมันจะมีไพ่อาถรรพ์ผมพอดูเรื่อยๆมันจะเป็นอาถรรพ์เพราะอาถรรพ์มากๆมันจะแม่น แม่นแล้วหมอซันก็จะเสกกันทั้งวัน เสกแล้วอย่าไปจับอะไรเอาปู่ท้าวเวสกดทับมันเอาไว้ โอ้อย่าไปแตะไม่งั้นถ้าหยิบออกมานี่บางคนอาจจะ เอาคนในบ้านหมอซันจะไม่ให้ใครแตะเลยนะ อย่าแตะนะเว้ยแตะแล้วซวยเลยนะบอก ใครอย่าจับไพ่อาถรรพ์ของหมอซันนะ อันนี้คือความเชื่อของหมอไพ่ แต่หมอไพ่ก็เรารู้กันอยู่แล้ว หมอไพ่ก็รู้กันทุกคน เองบางคนเอาไปอาบสุริยันจันทราบางคนเผาทิ้งเลย <laughs> เผาทิ้งเลยไม่ไหวว่ะแม่งวิ่งหอนกันทั้งคืนเลยร้องกันโอ้ เผาทิ้งเลย อันนี้คือหมอไพ่เพราะฉะนั้นนั่นดูเลยไม่มีหมอไพ่ของปลอมนะผมมีแต่ของจริงไม่มีใครปลอมหรอก นะผมนะขอท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สวัสดีครับ